ศาลาท่าเรือเทศบาลนครปากเกร็ดนะ ดูดูดู ยังอยู่หลังวัดนะทุกคน <laughs> ยังไม่พ้นเขตวัดนะทุกคน ตรงข้ามก็วัดตรงนี้ก็วัดนะคะ ดูดูดู
ที่เกาะเกร็ด
อ๋อเขาเรียกเกาะเกร็ดเลยแบบเนี้ย
นั่งข้าวข้าวสองบาทตอนนี้ไม่รู้กี่บาท
อืม โอ้กินได้เปล่า เดินเลาะๆให้ชมเป็นตลาดนะคะเป็นร้านขายของเยอะเลยนะคะ สองฝั่งเลยนะ แล้วก็ฝั่งนู้นด้วยนะคะ จะเป็นยูเทิร์นนะเราจะไปทาน ก๋วยเตี๋ยวใต้สะพานพระรามสี่นะคะก็คือแถวปากเกร็ดนี่ไง ที่วัดบอกนะคะ เดี๋ยวเราเดินเป็นยูเทิร์นโอ้ย โทษค่ะ เนี่ยค่ะปากเกร็ดนะคะ จะเป็นเป็นโซนยูเทิร์นอย่างเงี้ยทุกคน ดูวัดคนวัด <laughs> ชอบ food truck ค่ะทุกคน คันเล็กๆน่ารัก เดี๋ยวตามคุณชายเข้าไปนะคะ เออดูเขาจัดสวยมากเลย นึกว่าป่าเมซอนทุกคน <laughs> มีเปล่า นี่เป็นท่าเรือเนาะไม่เป็นท่าเรือ
เขาไม่ขายวะ
เออ
เขาเลิกให้ขายแล้วไม่รู้
น่าจะเลิกแล้วเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรหาอะไรกินแถวนี้นะคะ
วาง
อืม
ที่ประธานส่วนคนบ้านแถวนี้ก็นั่งนั่งเรือข้ามฟากก็ดี แต่จะนั่งนี่เรือล่องมาก็ได้นะล่องขึ้นบนแล้วก็ล่องกลับมาก็ได้นะ
เหรอ
เออล่องมาถึงสนามหลวงอ่ะ แต่ใช้เวลาหลายชั่วโมง
อ๋อไม่มีแล้วทุกคน อ๋อเด็กๆ <laughs> เออตัวเล็กเออตกปลาก็ไม่ได้แล้วมั้งเดี๋ยวนี้
เมื่อก่อนได้แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
อืม เดี๋ยวแพลนให้ดูสวยๆเมื่อก่อน เสียดายเนาะ
นั่งตกปลาอย่างนี้
น่าจะตั้งแต่โควิดนั่นแหละคิดว่านะ เขาก็ซบเซาไปแล้วคนมารวมตัวกันเยอะก็ไม่ดีอย่างเงี้ยทุกคน โอ้เสียดายดูสิห้ามเข้าห้ามเข้า ห้ามรถเข้า
อยู่นู้นใกล้ๆกันนะ
คนก็มานั่งใต้สะพานเย็นๆนะเพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะข้างนอก ดูดิ โคมไฟ จ้าเอ๋มาต้อนรับเหรอจ้า <laughs> เนี่ยทุกคนเห็นไหมเห็นเรือไหม เนี่ยเรือค่ะ เสียดายอ่ะเนาะ
ปลาตัวเริ่มเลย
เออ อันนี้เขาเรียกอะไรนะปากเกร็ดคือยังไง คือยังไง
ท่าน้ำปากเกร็ดอันนี้คือสะพานพระรามสี่
สะพานพระรามสี่นะคะอันนี้นะคะทุกคน ท่าเรือปากเกร็ดนะคะ ยังไงศาลาท่าเรือเทศบาลนครปากเกร็ดนะคะนนทบุรีนะทุกคน อุ๊ยน่ารักจังข้างหน้า ชิวๆอ่ะทำเป็นบ้านสวน นี่ดิ นี่นั่นไงเรือเธอ ยังไม่มีโอกาสได้ล่องเรือเลยนะคะเอาไว้โอกาสหน้าก่อน เรามาแป๊บเดียว อุ๊ยปลา เฮ้ยปลาเยอะเลยอ่ะปลาอะไรอ่ะ
ที่ตะลุงนั่นแหละเอาสวายไปแล้วตัวหนึ่ง
เหรอ
แบบตกปลา ถ้าหรือเปล่า
<laughs> พูดไป
เนี่ยกูมีเบ็ดเต็มเลยเป็นกูแน่
เอ คุณโยเห็นปลาไม่ได้ทุกคน <laughs> ดูสิ นี่คือศาลา ท่าเรือปากเกร็ดนะคะสะพานพระรามสี่นะคะ
บ้านเก่าก็อยู่ตรงนู้น
เหรอ
ก็ห่างจากแม่น้ำครึ่งกิโลเลย
<laughs>
ตอนนี้
ถ่ายบรรยากาศเดี๋ยวแฟนให้ดูช้าๆแล้วกันทุกคน ดูดูวิวดูวิว อืม
ที่เรากลับบ้านเราได้นะนั่งเรือไป ชมท่องเที่ยวไปเรื่อยแล้วก็ขึ้นฝั่งบ้านเรา ก็วันนั้นเราที่ที่ เดินทัวร์ นี่ดิน่าตกปลาไหม
ว้าย เฮ้ยมันเริ่มเลยว่ะ
น่าตกปลาละ
เฮ้ยดูดิ
ตกปลาเลย
เขาไม่ให้ตกไม่ใช่เหรอ เขตอนุรักษ์หรือเปล่าเธอปลาสวายเต็มเลย ใช่ไหมสวายเปล่า
มาดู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 
อุ้ยทุกคนทุกคนทุกคน เห็นไหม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  อุ้ยเต็มเลย พอเขาเอาอาหารมาให้เขาอุ้ย อุ้ย เบิ่มเบิ่มอุ้ยเบิ่มเบิ่ม อุ้ย
ก็โดนนะ
นี่มีคนใจดีเอาอาหารมาให้เขานะคะทุกคน เราก็มาถ่ายคลิปนะ <laughs>
นี่ก็มามา มาดูนะจ๊ะวันหลังจะมาเอา
บ้าเหรอ <laughs> อุ้ย เออ ไปไหนกันไปไหนกันไปไหนกัน ปลาปลาตากลม โอ้โหตัวเบิ่ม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 เลย ร้านขายของทุกคน อุดหนุนกันได้นะคะใครมาอุดหนุนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปทานข้าวก่อนหิวข้าวมากตอนนี้ทุกคน ขออนุญาตนะคะ สวยดีอะ ตามคุณชายไปอุ้ยเรือ นี่ก็เรือทุกคน และดูโบราณโบราณนิดนึงนะสวยดีนะ คลาสสิกดีทุกคนคลาสสิก นี่ เดี๋ยวทานร้านนี้ดูนะใช่ไหม โอเค เออเอาไปทำบ้านสวนฉัน เลิศ มีศาลาด้วยทุกคน บ้านสวยมาก คลาสสิกอะชอบชอบอะไรแบบนี้ค่ะ ยาวไปถึงนู่นเลยทุกคน ยาวมากเราเราไม่ได้นะคะทุกคนเรามาทานข้าวก่อนนะคะ ขออนุญาตค่ะ สั่งยัง กี้เพิ่งสั่งคุณแม่ไปนะคะ เอ้ยบรรยากาศดี วิวสวยค่ะทุกคนวิวสวย นี่มองออกไปเป็นอย่างนี้เลย สะพานพระรามสี่อยู่ตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าสะพาน
เกต พาเดินดู
ฝั่งนู้นเกาะเกร็ด
ไงเจ็ด
อืมมัน
นั่งจะข้ามไปเดินเล่นก็ได้
อันนี้เขาเรียกเรืออะไรนะ
เรือ ทรายคนละไม่รู้
โอ้โห
เมื่อวานนั่ง
ลำยาวมากทุกคนลำยาวมาก
ก่อนก่อนให้ตกปลาตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงแล้วกลับไปนอนเล่นเกมคืนไง เนี่ยนั่งดู
หิวแล้วจ้ะ <laughs> เหมือนเมืองเก่าอะไรอย่างเงี้ย ดูฝั่งโน้นทุกคน เป็นแบบชุมชนแบบริมน้ำอะไรอย่างเงี้ย เย็นๆนะคะวันนี้มีฝนโปรยลงมานิดนึงเพราะว่าเมฆครึ้มค่ะ ตามคุณชายไปนะคะ แทนที่คุณชายจะไปถือกล้องให้ดิฉันนะคะ คุณชายไม่ถือกล้องให้ดิฉันนะคะ ที่คุณชายเป็นแบบนายแบบเองอะไรอย่างเงี้ยเป็นพิธีกรเองไหม <laughs> เป็นผู้นำเที่ยวนะคะ ดูมีเรือด้วย ก็จะแตกต่างจากเรือทางภาคใต้ที่ เรือโทงเรืออะไรทางนู้นนะคะ ฝั่งนู้นกระบี่อะไรทางนู้นนะคะ ที่ Jimlim เคยไปเที่ยวมาก่อนนะคะ เห็นน้ำแล้วก็อยากตกปลา เห็นน้ำแล้วก็อยากตกปลาเหรอ กล้องสั่นนิดนึงนะทุกคนมันจะไม่ค่อยชัดอะไรเพราะ Jimlim เดินค่ะ แต่อากาศดีนะทุกคน แดดไม่เปรี้ยงนะจ๊ะ ลมเย็นๆโชยมา ตอนแรกว่าจะนั่งเรือนะคะ แต่เรากลัวไปเอ่อกลับไปที่สถานทูตไม่ทันนะคะทุกคน เราก็เลยไม่นั่งนะจ๊ะ ดูอยู่ <laughs> อีหยังอ่ะอีหยังเนี่ยเหรอเป็นหยังเหรอ พ่อใหญ่นี่แม่ เมื่อกี้มันวัดปลา มันเห็นปลา มันเห็นปลา มันวัดปลาทุกคนโอ้ยมันมันโดดขึ้นมา มันขึ้นมาหายใจแล้วกินอะไรไม่รู้นะปึ๊บปั๊มเมื่อกี้นะคะ เอ้านกจ๋า น้ำเห็นน้ำเย็นๆนะทุกคน ก็จริงนะ ถ้านั่งตกปลาได้ก็จะชิลมากเลยนะ สบาย เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปตกปลาอีกนะคะ แต่อาจจะเป็นบ่อเหมานะคะ ไปสักครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนวิปลา ปลา ตัวเริ่มเลยอะ ปลาหรือนก <laughs> ไปแล้ว ดูดูดู นี่ห้ามตกปลาจ้า ฝ่าฝืนไม่ได้นะทุกคน ทั้งเส้นเลยนะคะ ห้ามจำหน่ายสินค้าด้วยค่ะ
คือถ้ามีบ้านตรงนี้แล้วห้ามตกปลากูจะร้องไห้เลย
เออ ถูกต้อง <laughs> ถ้ามีบ้านตรงนี้นะทุกคนสมมตินะ แล้วเขาห้ามตกปลาแบบนี้คือรัฐบาลห้ามตกปลาใช่ไหม เออ ไม่ได้เลย <laughs> เครียดเหมือนกันนะทุกคนนะ ฝั่งนู้นน่าจะไม่ห้ามนะก็ห้ามแค่ฝั่งนี้แหละ โซนฝั่งนู้นนะทุกคน ฝั่งฝั่งอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นนะคะ น่าจะตกได้ปกตินะ น่าจะสงวนไว้เฉพาะฝั่งนี้โซนนี้ อืม มีหน้าปลาเยอะนะทุกคนเพราะว่าติดวัดนี่เอง อยู่หลังวัดนะ นึกว่าเป็นที่เที่ยวอีกจุดหนึ่ง แต่ว่าน่าจะยังไม่เปิดนะทุกคน อุ้ยมุมนี้สวยนะ นึกถึงกวานพะเยาเลยเธอ นึกถึงกวานพะเยาเลยทุกคน <laughs> คิดถึงเมืองเหนือเจ้า ไปเดี๋ยวเราออกไปจากตรงนี้แล้วนะคะ มันวัดปลายแล้วหน้าวัดด้วยทุกคนดู วัด อย่าหาทำนะ อย่าลอกห้ามลอกเลียนแบบนะคะห้ามลอกเลียนแบบนะคะ ห่อเท่าไหร่คะ ห่อเท่าไหร่
ก็สองหน่อย
เอาสองห่อ เอาแบบนี้เนาะ
อ๋อนั่นแหละ
สีมันสวย สีสวยใช่ไหม สีลูกกวาด ได้มาเยอะได้มาเยอะเดี๋ยวเราไปให้น้องปลาเราจะดูปลานะคะ เดี๋ยวพาไปดูปลาตัวเริ่มเลยนะคะทุกคน ตามมาค่ะเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารน้องปลากันนะคะแล้วจะดูว่าปลาตัวเริ่มแค่ไหนแล้วก็มีเยอะแค่ไหน ตอนนี้อาจจะไม่เยอะมากนะคะทุกคนค่ะ โอ้ยเธอ
อย่าไปใกล้น้ำมาก
กินไหมล่ะ เริ่มใหญ่เริ่มใหญ่
เดี๋ยวขึ้นมาแรงนะบอกไว้ก่อนนะเปียกนะ
เราจะลง หวานไปนะคะ ว้ายมาแล้ว ไปเลย โอ้ ไปเลย ไปเลยเร็ว โอ้ยมันเยอะแยะไปหมดเลย เรามันล่ามาล่าแล้วลูก เฮ้ย
เดี๋ยวเจอเบ็ดกุ้ง
มันใช้แรงนิดนึงค่ะทุกคนเพราะว่าน้ำมันกระเพื่อมนะคะเรือค่ะ แล้วกินได้เปล่า เฮ้ย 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 ซ้ายนะคะเดี๋ยวอีกอันนึงให้คุณชายเขา ดูดูดูลงมาดูลงมาดู ลงมาดู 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 โอ้โหว่ายขึ้นมาถึงนี่เลย เอามาเร็วๆมาแล้วขึ้นมาเร็วๆมันมาแล้วมันมากินกัน ว้ายไป เร็วๆมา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  โอ้โห เก่งมากค่ะ
ก็อ่อยครับอ่อยไว้ก่อนนะครับเวลาเขามาตก
ในพริบตามากอะ
นี่กลุ่มนี้กลุ่มนี้
ตรงนี้เยอะมากอะ คือหวานอย่างนี้มันจะขึ้นมากินยังไงเนี่ย
ได้
เร็วๆลูกขึ้นมากินเร็วๆไปแล้วน่ะเออ
โอ้ยซัดไปขึ้น
เออขึ้นมาลูกเออเก่งมากลูกเออ เออ หันหน้ามา เราเดินไปทางนี้นะทุกคน ร้อนนะคะ เออ มันมันอบอ้าวนิดนึงนะมันฝนจะตกอะไรประมาณนี้นะคะ เราจะเดินไปตรงนู้นนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันทุกคน ดูดิเออสไตล์แบบ แสดงว่าเมื่อก่อนมันมีร้านอาหารเยอะนะทุกคนร้านอาหารร้าน ค้าต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะที่เขาทำเนี่ยชุมชน เฮ้ย เนี่ยทุกคนจำตรงนี้ได้ไหม อะไรนะที่ดังๆของปากเกร็ดอะ ตรงนี้ก็มีนะที่ให้อาหารปลานะคะ เขาจะลองอยู่ที่ศาลาท่าเรือเทศบาลนครปากเกร็ดอยู่นะ ดูดูดู ยังอยู่หลังวัดนะทุกคน <laughs> ยังไม่พ้นเขตวัดนะทุกคน ตรงข้ามก็วัด ตรงนี้ก็วัดนะคะ ดูดูดู
ที่เกาะเกร็ด
อ๋อเขาเรียกเกาะเกร็ดอะไรแบบเนี้ย
นั่งข้าวข้าวสองบาทแต่ไม่รู้กี่บาท
อืม คือ Jimlim ไม่เคยมาทุกคนก็ต้องอ๋อไว้ก่อน อ๋อเหรออะไรเงี้ย อ๋อเหรอ เออ เรือไทยก็เร็วไม่แพ้ชาติใดในโลกนะทุกคน <laughs> ฮ่า อะหยอกหยอกหยอกนะคะ ตรงนี้โล่งไงเขาขับเร็วได้ ปกติจะมีเรือสำราญมาร่องมาล่องเนาะ เรือสำราญอะไรอย่างงี้ทุกคน อืม
เป็นหมวกสาน
หมวกสานน่ะ
สานยี่สิบบาท ไปใส่ใส่
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะทุกคนเดี๋ยวนะคะซื้อหมวกมาแล้วนะ เราจะไปเดินในห้างเซ็นทรัลเซ็นทรัลนะคะต่อนะคะโดยการขึ้นสะพานลอยก่อนสะพาน very hot ทุกคน very hot นะคะ โอ้ยอีซันฮอน <laughs> มันนอกเข้ากรุงมากนะคะวันนี้นะคะ อืม เปล่าเราไปเดินปากเกร็ดมานะคะเลยซื้อหมวก กันแดดนะทุกคน อยากถ่ายรูป สภาพดิฉันหนีร้อนมาเพิ่งเย็นนะคะทุกคน เจอห้างปุ๊บวิ่งเข้าใส่เลยจ้า <laughs> ที่เมื่อกี้เขามีจัดเทศกาลน้องแมวด้วยนะ สัตว์เลี้ยง
ลองหาแมว
อืม ประมาณนั้นแหละ มาแล้วทุกคน พาคุณชายมาแวะเอ่อดูปิกกีตาร์ซื้อปิกกีตาร์ก่อน ร้านขายเครื่องดนตรีนะคะ แล้วนั่นว่าสีแดงสีชมพู เนี่ย จ้าศูนย์อาหารจ้า กินอะไร
อยากกินอะไร แลกไปก่อนเลย ไอ้ทั้งชั้นนี่เป็นอาหารหมดเลยนะ
เอากองไว้ก่อน ไปแลกก่อน จะกินอะไรก็ว่ากันอีก จะได้นั่งพักด้วยประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งนะเราจะกลับไปนะคะเพื่อที่จะรับเอ่อพาสปอร์ตนะคะแล้วดิฉันก็กินของหวานจ้า <laughs> น้ำแข็งใสนะคะ ทุกคน จะไปนั่งริมหน้าต่างด้านนู้นนะคะริมกระจกด้านนู้น นี่ค่ะ คุณค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมานวดนะคะเพราะเราอิ่มแล้วนะ เรากินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะ นวดอัตโนมัตินะคะ ห้าสิบบาทนะคะ So ถูกไหมเนี่ย อ่า โอ้โหมันกินเงินเร็วมากค่ะทุกคน <laughs> ไหวรายนะ จัดไป ยี่สิบห้านาทีนะคะ อืมมันฟินมันฟิน นางฟินของนาง เราบ้าง เราจะฟินของเราบ้าง เรื่องมุมนี้นะทุกคนนาซูชิเอ็นนะ เพราะว่า มันไม่ค่อยมีคนนะคะตรงนี้ มีคนอยู่ข้างในนะจะมีอะไรบัง มีข้างหลังบังทุกคนตรงนี้ตรงนี้
เป็นคนง่วงมันกินหลับนะ
เออเงี้ยนี่ เออเงี้ย ว้า หวานโอเคทาสแมวต้องดูแล้วล่ะทาสแมว ดูดิ ชอบอ่ะ จ๊ะเอ๋ ว่าไงดูไง โอ้ยดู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 
อยากจะเอาเหมือนที่บ้านจริงๆจังเลย
<laughs>